ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน พามา เบิ่งใบขออนุญาต ให้มีเลื่อยโซ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว สถานีถ่านจะพามาเบิ่งว่าเป็นหยัง เรา ต้องมีใบขออนุญาต ในการตัดไม้เนาะครับ บางคนก็ อาจจะเครื่องน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะคันเรามีเครื่อง ใหญ่หรือเครื่องที่ อันตรายที่เราบ่มั่นใจเวลาเราออกไปทางไกลเนาะครับเนาะแนะนำว่าลองขออนุญาตเบิ่งนะครับ อาจจะบ่ยาก จั่งที่เราคิดก็ได้นะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเบิ่งนะครับ ว่าใบมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะมาเบิ่ง นำกันครับ ครับผม อ่าสถานีถ่าน คลิปนี้สถานีถ่านพามาเบิ่ง หน้าตาของใบ ขออนุญาตให้มีเลื่อยโซ่นะครับเนาะเป็นจั่งใดเนาะครับสิเป็นประมาณนี้แหละครับของสถานีถ่านเนาะครับ ที่มี เขียน เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับเพิ่นออกมาให้เนาะครับเนาะเป็นเอกระดาษ เอ สี่ สถานีถ่านก็ได้มาแต่โดนแล้วครับตั้งแต่พศ หกสิบเอ็ด หกสิบสองหมดแล้วครับ สถานีถ่านเอามาให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นหยังสถานีถ่านคือยังออกไปตัดไม้หม้องหันหม้องนี้ได้แล้วครับและสถานีถ่านเอาลงคลิปก็เพื่อว่าสถานีถ่านก็คือขออนุญาตแล้วก็ปรึกษาสำหรับ อ่ากรมทรัพยากรแล้วนะครับ การที่ขอออกใบอนุญาตให้เนาะครับเนาะก็เลยเพิ่นบอกว่าตัดได้ในเขตเจ้าของแล้วก็บ่ตัดในพื้นที่ที่ มีปัญหาอ่าในเขตที่เพิ่นหวงห้ามเนาะครับเนาะ จังใบอนุญาตให้มีเลื่อยโซ่ก็ประมาณนี้ครับเนาะบรรทัดแรกก็จะเป็น จะมีคำจะมีแต่ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับเนาะจะมีคำ บอกว่าใบอนุญาตสถานที่ออกใบอนุญาต วันเดือนปี ผู้รับใบอนุญาต สัญชาติเชื้อชาติ ที่อยู่เฮา พื้นที่อนุญาตให้ใช้เลื่อยโซ่นะครับอยู่เขตใดจังหวัดใดเนาะครับเนาะ วัตถุประสงค์เอาไปใส่ในงานอีหยังเครื่องหมาย เครื่องจักรต้นกำลัง ก็ เป็นอ่าในใน เครื่องตัดไม้เฮานะครับ มันจะมีหมายเลขไว้อยู่นะครับเนาะเครื่องหมายแผ่นบังแผ่นบังคับโซ่มันก็มีมาให้นะครับ มันจะเป็น ที่เพิ่นให้มานะครับ มันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนำนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ มีบาร์มี จดบาร์เท่าใดอ่าถ้าเฮาจดบาร์เพิ่นจะมีเขียนให้ในใบนี้ใบหนึ่งนะครับนะออกออกให้นำใบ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 นี้นะครับ ว่าเฮาขออนุญาตใส่บาร์เท่าใดนะครับ ควบคู่กับเครื่องนำเนาะครับ บัดนี้ หมายเลขเครื่อง ยี่ห้อผู้ผลิตโซ่ยนต์อิหยังเขาก็ถามมาหมดนะครับ มีในใบนี้นะครับ หมายเลข แล้วก็ บรรทัดสุดท้ายก็บอกว่าใบอนุญาตให้มีเลื่อยโซ่เนี่ย มีอายุการ อนุญาตเนี่ยตลอดไปเลยนะครับ ผู้ที่ได้อนุญาตเป็นเจ้าของ เลื่อยโซ่นี้นะครับ แล้วก็ ไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเนาะแล้วก็เป็น สัญลักษณ์ของ ตาปั๊มของเพิ่นเนาะครับมาให้เนาะ ที่ผมไปขอนะครับ การไปขอไปขอที่กรมทรัพย์นะครับกรมทรัพยากรเนาะครับเนาะในจังหวัดเนาะ แล้วก็ ก็เกี่ยวกับสถานีตำรวจนำก็คือต้องไปปั๊มลายนิ้วมือนะครับ ไปตรวจสอบประวัตินำเนาะครับเนาะ ก็ประมาณเดือนนะครับ ประมาณเดือนนะครับ ในช่วงแล่นเรื่องหานั่นหานี่ก็ประมาณนี้แหละครับผมผมมีสองใบนะครับ ผมจดบาอีกนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งก็เป็นใบของบาร์นะครับ ว่าขอใส่บาร์เท่านั้นเท่านี้เนาะครับคันอยากได้เพิ่มก็ไปขอจดเพิ่มเนาะครับเนาะ ครับ การขอใบอนุญาตให้มีเลื่อยโซ่ยนต์มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะครับยามเราออกไปไสมาไสเราก็ ไปตัดในพื้นที่ที่ เรา บ่มั่นใจแต่เราก็ยังมั่นใจว่าเรามีเลื่อยโซ่ที่ถูกกฎหมายเนาะครับเนาะแต่สำหรับผู้ที่ยังบ่มีก็บ่เป็นหยังนะขอให้อยู่ในขอบเขตของการขออนุญาตเนาะครับเนาะว่าขนาดบาร์เท่านั้นเท่านี้ ครับผมสถานีถ่านก็สิประมาณนี้นะครับเนาะที่เอามาให้เบิ่งเพื่อผู้ที่สนใจอยากไปเฮ็ดไปขอใบอนุญาตเนาะครับมันก็บ่ได้ยากอย่างที่เราคิดเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้สถานีถ่าน ให้เบิ่งใบขออนุญาตให้มีเลื่อยโซ่ยนต์ครับแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ